โอเค อ่านแล้วเนาะ วันนี้จะมาสอน วิธีเปลี่ยนเป็นฟอนต์ วิธีเปลี่ยนฟอนต์ไทย วิธีเปลี่ยนฟอนต์ใน Word เป็นฟอนต์ไทย sarabun แบบที่ กดแป้นตัวเลขแล้วมันเปลี่ยนเป็นเลขไทยให้ มาไงวะเนี่ยอย่างแรกเลยปกติเวลาเราพิมพ์เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องสนใจหรอก แล้วเวลาเรากดแป้นตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเลขอาราบิกเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากต้องการจะกดแป้นตัวเลขให้กลายเป็นเลขไทยนะครับ ถ้าไปที่ฟอนต์ฮะ เลื่อนลงมาฮะ ไหนเอ่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะเจอตรงแถวๆตรงเนี้ย เราจะเจอกับสองตัวก็คือจะเป็น ไทย sarabun IT 9กับไทย sarabun PSK ถ้าเราเลือกเป็นอันบนสุดคืออันนี้ แล้วเวลาเราพิมพ์เนี่ยฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยฮะ แล้วเวลาเราพิมพ์เลขอาราบิกเอ้ย แล้วเวลาเรากดป้อนตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนเป็นเลขไทยให้แต่ถ้าไม่เชื่อนะครับ มันใหญ่ๆหน่อย โอเคไหม มันจะเปลี่ยนให้เลย ถ้าเราปรับเป็นแบบปกติเนี่ย ถ้าไม่ใช่อันนี้นะ มันจะเป็นอาราบิกอันนี้ นะครับ นี่คือวิธีการปรับนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกเผื่อบางคนยังไม่รู้ รวมถึงพวกที่ยังใช้ Word 95 อยู่นะ